โอ้โห เกมใสๆ น่ารัก ใสๆ น่ารัก น่ารักเลยนะเนี่ย ใสๆ แบบเด็กๆเลยอะ option โอ้ไม่มีทางเลือกเหลือแล้ว เฮ้อเริ่มเลยกัน ว้าว เกมสดใส น่ารัก น่ารัก ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องหนูที่รักทุกคนกันด้วยนะครับ ผมกลับมาพบผมอีกแล้วนะครับ กับโจเซฟนะ อันนี้ต้องใช้น้ำไฟแล้วก็อะไรเมล็ดเหรอ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมใสๆที่มีชื่อว่า Bloom นะครับ เราได้ซ่อมมาด้วย โอ้ my god ผมเห็นซ่อมแล้วผมเห็นปลั๊กนี่ผมน่าจิ้มจังเลย เดี๋ยว เดี๋ยว โตตายเลยเรียบร้อยนาน มีงี้ด้วย เหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อ เกมเด็กน่ารักน่ารัก ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้หัวส้อมจิ้มตายเลย นะครับ ตายเลย ตายคาที่เลย โอเค เรามาเริ่มกันใหม่ เราจะไม่เอาอะไรไปจิ้มตรงนั้นอีกแล้วนะครับ น้ำใช่ไหม แล้วก็ อันนี้ นี่ หลอดไฟ เอ้า เก็บไม่ได้เหรอ ต้องใช้อะไรไม้บรรทัดเหรอ งั้นเอาอันนี้แล้วกัน ส้อมนะครับ เอาส้อมมา ส้อมเปิดตรงนี้ไม่ได้ งั้นเอา ไม่รู้ว่า <laughs> เมล็ดเหรอ แล้วไงต่อ เอาเมล็ดไปทำอะไร อ้อหมีแงะได้ ได้กุญแจมา แสดงว่ากุญแจต้องเอาไปเปิดกล่องนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ได้ไม้บรรทัดมา ไม้บรรทัดมาก็เอามาเขี่ยตรงนี้ได้ของครบแล้วใช่ไหม ครบแล้วได้กุญแจ ออกได้เลยใช่ไหมเนี่ย กุญแจม่วง ออกได้เลย ได้ ending แรกนะครับ คุณทำได้แล้วเหรอ จริงๆเหรอ ว่าตายแล้ว อันนี้คือ ending แรกใช่ไหม ถ้าเรากดกากบาทจะเป็นไง loading ความเกลียดชังตรงนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ วาย เจอ ผีแน่เลย น่ากลัวจัง เฮ้ย เอาแล้ว มันเอาแล้ว มันเล่นผมแล้ว โอ้ my god อุ อุ อู แล้วยังไงต่อ มีให้กดได้ด้วยเหรอตรงนี้ มันไปทางนี้แล้วกัน ได้อะไรเอ่ยไปทางนี้ อ่ะ มีเหมือนจดหมายใช่ไหม จดหมายรักเหรอ แล้วตัวเราเขินๆด้วยนะ <laughs> เอานิ้วจิ้มจิ้ม ยืดเลย อันนี้น่าจะห้ามตกนะครับ ตกน่าจะตายเลย เมื่อกี้ผมเห็นเท้าตัวละครผมตกอยู่นิดนึง แสดงว่าตกได้ ชัวร์ อ่ะ แกลื่นอย่างนี้เลยเหรอ แกสะดุดอย่างนี้เลยเหรอ loading ความเกลียดชังอยู่แล้ว โอ้โห คนเรา งั้นเรา อ๋อ ได้น้ำเหรอ แสดงว่ารดน้ำต้นไม้แน่เลย งั้นผมไปรดน้ำต้นไม้ก่อนแล้วกันนะ รดเลย ตึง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  ตรงนี้ทำอะไร เอ้ย มีคนอยู่ด้วย แอบดู โอ้โห มาทั้งปากเลย อ่ะ ตรงนู้นมีใครอ่ะ เหมือนจะเป็นน้องผู้หญิงนะครับ ตอนที่เราจะไปเอาจดหมายไปสารภาพรักนี่ก็มีน้องผู้หญิงเหมือนกันนะครับ ไอ้เราซ่อนตรงนี้ได้ใช่ไหม ไปไปไป นี่อ้าวจะหนีไปหาน้องผู้หญิงโดนดักหน้าบ้านจอย เรียบร้อย ไปอีกหนึ่งอัน เมื่อกี้เป็น stealth section นะครับ ให้เรา stealth ก็โอเค ก็ถือว่าเล่นดี ยัดน้ำเลย ปลูกต้นไม้นั่นเอง ไปไหนต่อ สีแดงหรือสีเขียว ผมชอบสีเขียวไปสีเขียวก่อนแล้วกัน <laughs> ไอ้ทำอะไรอะเหมือน dodgeball เลยเขามัน dodgeball จริงด้วยปาบอลใส่ เอาน้องผู้หญิงไม่ปาเหรอ อ่ะงั้นก็หลบตรงน้องผู้หญิงแล้วกัน เขาไม่ปาใส่เรานะครับ เออ ง่ายว่ะ มีรอยมา มีรอยมา แสดงว่าอันต่อมาต้อง นาน ผมว่าละ เยอะ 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 จุกวน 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 จุก เออ เยอะ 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 เยอะเกิน เยอะเกิน หลบไม่ หลบ หลบได้อยู่ หลบได้ ได้แล้ว ได้แล้ว รอดเฉย แล้วไงอ่ะ อ้าวร้อง น้องร้องอีกแล้วน่ะ โอ้ เศร้าจัง เหลือสีแดงอันเดียว เอาน้ำไปเติมใช่ไหม เพราะมันให้เติมได้ อ้าว ต้นไม้เริ่มโตแล้ว ตึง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 ก็ดีนะครับ ต้นไม้เริ่มโต นี่เลย น้องผู้หญิงนั่งอยู่ตรงนี้ด้วย หนึ่ง วงกลม ปลา แล้วก็ ดอกไม้ คน ทำไมเป็นรูปหมูวะเนี่ย เอาคนเรายังไม่ได้ตอบนะครับ เราตอบไม่ได้เลยไม่ได้ยกมือ เมื่อกี้เราเข้าสีอะไรมา สีแดงเนาะ กดสีแดงแล้วกัน ตา ไอ้ยา คนในห้องหันมามองหน้า น้ำแก้วสุดท้ายเหรอ ใช่ไหม ได้ดอกไม้แล้ว อ๋อ น้องร้องไห้เลย ร้องไห้ทำไมเด็กน้อย เมื่อกี้ผมเดินมาเจอไอ้คนแขวนคออยู่ตรงนี้ <laughs> ไม่ใช่คนแขวนคอก็คือน้องอ่ะ อ๋อ น้องคนนี้น้องผู้หญิงเหรอ น่ารักจัง อ๋อ ร้องไห้ แงบลอสซัม เบ่งบานนะครับผม Bloom นี่ก็คือแบบ Bloom ก็คือเบ่งบาน ส่วน blossom นี่ก็น่าจะเบ่งบานเหมือนกันใช่ปะ ผมจำไม่รู้ จำไม่รู้ จำไม่ได้เหมือนกัน ไม่เป็นไรนะ Bloom โอเค แสดงว่าเราต้องไปไล่เก็บ ending ที่เหลือให้หมด อันนี้น่าจะเป็น good ending ไหม มันมี secret กับอย่างงู้นนี้อีกใช่ไหม โอเค จริงด้วย option start สีดำ คือผมเอาส้อมไปจิ้มแล้วนะ จิ้ม ตรงที่แบบ ปลั๊กไฟ เดี๋ยวเราเดินไปหาผีก่อน อันนี้ ผี <laughs> ผมชอบนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรืออะไร เดินมาแล้วเจอ น่าจะบั๊กละมั้ง เอ๊ะ เล่นอะไรก่อนดี สารภาพรักก่อนไหม ถ้าเราทำ fail หมดจะเป็นอะไรไหมเนี่ย อันนี้สารภาพรักเนาะ เออ ผมไม่ร่วงเหรอ บักปะเนี่ย เอ้ย อ้าวตกใจมันยืดสะดุ้งเลยเมื่อกี้ เอ้ยไม่น่าใช่บั๊กแล้วอันนี้ ผมว่าจะเดินออกไปดูว่าแบบมันลงได้ไหมวะเผื่อแบบเราได้ทำ fail เลย เออเอาผมว่าไม่น่าแล้วไม่น่าใช่ผีแล้ว น่าจะเป็น อะไรสักอย่างหนึ่งเราทำ fail อยู่ดีนะครับ เอาแล้วเก็บครบเจออะไรไหมเนาะเก็บครบเจอผีแน่เลยเอ๊ะหรือมันเป็น Secret Ending วะเดี๋ยวผมลองไปดูก่อนอันนี้คือ เก็บยังไงอะ อันนี้คือทำ fail ได้ใช่ไหมแล้วถ้าเราเข้าไปห้องด้านล่างจะเป็นอะไรไหม น้องมีสีแล้ว อ๋อสรุปคือถ้าเราเล่นผ่านเราก็จะเฉลยใช่ไหมว่ามีน้องมีสี เดี๋ยวผมจะเข้าไปห้องนี้ได้ไหม เข้าไม่ได้โอเค เราเดินมาให้ fail ตรง อ้าว ผมว่าจะให้ตัวนี้หันมาโดนหน้าผมซะหน่อย ไปไหนอะไปทางนี้เหรอ ผมว่าเจออีกแน่เลยเจอผีชัวร์ ผีมา <laughs> ผีมาแล้วโอ้ตัวเรานอนอยู่กับพื้นครับเพลงหายด้วย เอาเพลงกลับมาแล้วแสดงว่าเราเล่น fail ได้ใช่ไหมไม่น่าเป็นไรหรอกมั้ง สวัสดีครับ แง่โดนหลอกแล้ว loading ความเกลียดชังใหม่อีกแล้วนะครับ อ๋อไม่ได้เล่นเป็นน้องอ่ะ เล่นเป็นน้องผู้หญิงนะครับ อยู่ในห้องเรียนที่มีแต่สนิมหรือเลือดหรืออะไรก็ไม่รู้เต็มพื้นเลย ไม่มีเพลงด้วย เราวิ่งไปไหนเนี่ย congratulation ยินดีเรื่องอะไรอ่ะ อันนี้คือ bad ending เหรอหรือ secret ending เช็คก่อน อ๋อเมื่อกี้คือ secret ending นะครับ เมื่อกี้คือ secret ending งั้นเรา ต้องไม่ต้องเดินไปเจอพวกนั้นใช่ไหมถึงจะไม่ได้ secret ending เอางั้นก็คงต้องเล่นให้ fail นะ มาเล่นให้ fail กันดีกว่าทุกคน งั้นเรา fail ต้อง fail หมดเลยไหมเนี่ย ไม่กดแล้วไม่เข้าอ่ะ อ๋อต้องมากดใกล้ๆมันปลดล็อกน้องแล้วน่ะ3 ทีดแบ่ ต่อไป อันนี้ stealth แตก ตั้งแต่ต้นเกม เฮ้ยไม่มีแอนิเมชันเดินด้วยโคตรน่ากลัว โอ๊ยโดนหลอกเลย <laughs> loading กันหนึ่งมา อันนี้น่าจะต้องเล่น dodgeball พลาดน้องผู้หญิง มาโดนเอ้ยล้ม แค่นี้ใช่ไหมส่วนอันนี้มาเลย อันนี้น่าจะต้องตก วิ่งตกเหมือนเดิม สภาพรักไม่ได้วิ่งตกเลย โอเค เราออก อ้าว สเปราเหี่ยวเฉานะครับ ฉันออกไปไม่ยังไม่ได้ I can't leave ฉันออกไปไม่ได้สิ ไม่ใช่ยังออกไปไม่ได้ ฉันออกไปไม่ได้อยู่แล้ว มันไม่ใช่ฉันยังออกไปไม่ได้ แต่ฉันออกไปไม่ได้อยู่แล้ว งงปะ งงไหม งงเลยเนาะ คงจะงงน่าดู โอเค เรามาเริ่ม option ด้านล่างใหม่ อันนี้น่าจะต้องทำ fail บางอันแน่เลย เพราะว่ามันขึ้นว่าเป็นดอกไม้บาน แต่ว่ายังบานไม่ครบนะ หนึ่ง อันนี้น่าจะต้องลดน้ำนิดนึงใช่ไหม แต่ว่า fail ที่เหลือ fail ถูกปะ แต่ก่อนนั้นนี่คือไม่ได้ลดเลย โอเค น่าจะต้องทำอันเดียวแล้ว fail ทั้งหมด ให้น้ำมาแก้วหนึ่งนะครับ เติบโต หรือมันต้อง fail อันหนึ่งวะ หรือว่ามัน fail ทั้งหมดได้เลย เดี๋ยวผมลอง confirm เพื่อความชัวร์ผมว่าเล่นบอกรักง่ายสุด ก็คือเดินเดินเดิน ส่วนที่เหลือก็คือ stealth แตก แล้วก็โดนบอล แค่นั้นเอง ไม่ยาก ไม่ยาก เออสะดุดล้มต่อหน้าน้องเลยเนี่ยนะ แล้วน้องแกก็ไม่สนใจเลยนะ หรือว่าน้องแกไม่เห็นก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค เอาน้ำไปรดต้นไม้นะครับ ปัญหาจะทำให้ฉันเติบโต แล้วก็ตรงนี้ก็คือ fail น่าจะ fail เพราะรดไม่ครบ ใช่ไหม ผมเดานะ อันนี้คือผมเดา ผมไม่รู้ว่ามันจะถูกไหม ปาบอลมา เอื้อ stealth แตก stealth แตก stealth พลาด ถ้าเดินแม่งโคตรน่ากลัว เอื้อ ผมไม่เข้าใจว่าการที่เขาหันมาแล้วเขาทำให้เราตกใจคือยังไง เราร้องไห้หรือว่ามันน่าจะห้ามออกจากบ้านไหม โอเค ตรงนี้ exit เป็นสีขาวนะครับ new leaf ใบใหม่ ใบอ่อน ฉันยังไม่พร้อมที่จะออกไป คือเราไม่พร้อมออกจากบ้านเหรอ หรือยังไง ผมไม่เข้าใจ แต่นี่ก็เป็นทุก ending แล้วนะครับ ที่ผมเก็บได้ ก็ถ้าคุณผู้ชมชอบเกมนี้ก็ไป wish list ไว้ใน Steam ได้นะ ผมไม่รู้ว่าเขาเอาลงหรือยัง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจผมและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดการเตือนแล้วก็ดูคลิปใหม่ๆนะครับ ผมไปแล้วนะครับ วันนี้ บ๊ายบาย ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ผมไปส่อง Twitter เขามานะครับ ก็มี trailer ของ Bloom เวอร์ชัน Steam ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากดูก็ผมจะเปิดให้ดูตอนนี้แหละ โอ้ เชี่ย โอ้ it's not okay โอ้ Oh my god มันดี มันดี ผมชอบ ชอบมาก อย่าลืมไป wish list เขาบน Steam ด้วย